อ่าหลังจากอีเศษฝรั่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกมาพูดอย่างนั้นออกมาพูดอย่างนี้
นี่เวลาลูกกูโดนอ่ะทำไมพวกมึงเงียบกริบเหรอทำไมมึงพวกมึงไม่พูดอะไรฮะเวลาชาวบงชาวบ้านโดนนะกูจะบอกนะยายปู้นะทำไมหน่อพวกมึงสั่นล่ะสั่นทำไมหน่อแตนมึงสั่นทำไม
โอ้ยยายปูก็สวนทันควันทีนี้นะเออนะสวนทันควันเออนะครับนะสวนทันควันนี่
อืม มันเป็นแบบนี้นะยายเศษฝรั่งนะมาฟังนะชาวบ้านเขาก็ช่วยนะแปลงที่หนึ่งนะแปลงที่หนึ่งนะเขาบอกว่าชาวบ้านบอกว่ามีแค่หนึ่งไร่อืมมีแค่หนึ่งไร่นะมาฟังนะป้าเศษฝรั่งนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะเออตอนนั้นชาวบ้านช่วยนะใครล่ะเป็นคนไปชี้ซึ่งสี่ไร่ห้าไร่นั่นน่ะหมาตัวไหนไปชี้ฮะ
<laughs> พี่ลงกร
หมาตัวไหนไปชี้นะฮะเอออืมอีหมาตัวไหนไปชี้นะถึงห้าไร่หกไร่นั่นน่ะฮะจะมาโทษใครเราไม่ดีอย่ามาโทษปี่โทษกลองนะอย่ามาโทษคนนั้นคนนี้นะอืมนะ
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องมันก็มีประเด็นขึ้นมาปั๊บทีนี้อ่ามันมีประเด็นขึ้นมาปั๊บมีเรื่องมีราวมีโอ้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันพี่น้อง เอฟ ซี เออเรื่องรายวันนะครับ <laughs> เออนะอีหยวงนะครับก็ไม่พอใจนะครับยายปู้นะครับเนาะเออนะยายปู้ว่าส่งข่าวให้จอทรงจอสอเด้ครับตอนนั้นเนาะก็มีเรื่องอะไรกับจอสอช่วงนั้นใช่ไหมน่ะเรื่องเขาเตือนว่าจะไปซิแตกเหล้าซิแตกเบียร์มันจะเสียภาพพจน์เออนะมันจะดูไม่ดีบ่
มึงไม่ใช่หน้าแม่กูนะมึงจะมาบอกกูทำไมกูอยากกินเบียร์นี่ให้กูกินน้ำเปล่านี่นะ
โอ้ยนี่นะนี่แหละครับสิ่งที่สำคัญไม่ว่าลูกมันจะทำผิดลูกมันจะทำนั่นทำนี่นะครับนะเออนะแม่มันก็อะไรครับโอ้ยยกหางตลอดนะเออนะถ้าแม่มันออกมาพูดแบบนี้แม่นอกไส้มันนะนะ <laughs> ชิบหายแม่แม่ก็แม่เถอะโดนด่าแน่นอนเอ้าก็จำเป็นต้องอะไรครับเลียแคมลูกทีนี้ <laughs> เลียแคมลูกนะครับ <laughs> ในอะไรครับในชุดที่หน่วยที่หนึ่งมาและมันก็มีการตรวจจริงๆจากอะไรครับจากคอนกรีตขึ้นไปในสวนถนนน่ะนะอ่านะเป็นถนนคอนกรีตถนนการเกษตรเออนะครับเนาะที่จะเข้าหมู่บ้านนะครับมันก็มีการไปตรวจจริงๆแต่นะครับชุดที่หนึ่งทำไมบอกว่าได้หนึ่งไร่เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำไมบอกว่าได้หนึ่งไร่อ่าในช่วงนั้นชาวบ้านก็ยังรักกันอยู่เขายังรักกันอยู่เออนะครับตอนนั้นนะยังรักกันอยู่ไหนนะครับอืมนะยังรักกันอยู่ยังช่วยกันอยู่โอ้ยตอนนี้จัดแล้วก็สิซอย <laughs> เอาโลดเดียวอืมยังรักกันยังถูกกันดีอยู่ในช่วงนั้นนะระยะเวลานั้นนะอ่าก็ชาวบ้านก็ช่วยกันธรรมดาใช่ไหมล่ะว่าเรื่องสองสามสี่ว้ายไม่ไม่ใช่แบบนั้นแล้วทีนี้
เอามันเลยจัดมันเลยเอามันเลย
นั่นไงครับมันเป็นแบบนั้นอ่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็งงครับทีนี้เออแปลงที่หนึ่ง ในชุดที่หนึ่งลงมาแล้วทำไมตรวจได้หนึ่งไร่แล้วมีการให้ปากคำกัน เออ อีหานั่นก็เป็นคนพูดไอ้คนที่จดก็จดไปมันพูดหลายบ้าหลายบอกก็จดไปเต็กทีนี้ เออนี่แหละคือการเอื้อประโยชน์ให้กันหรือเปล่าครับ เออมันถูกต้องไหม แล้วก็มีหน่วยอะไรครับหน่วยพยัคฆภูมิลงมานะครับมีการส่งคลิปส่งนั่นส่งนี่ให้ไปท่านท่านดู นะ อ่ามันเป็นแบบนั้น นะครับ เออ นะครับ ทำคดีก็เสือกติดธุระวันนั้นนะไม่ได้มาด้วย เออ นะครับไม่ได้มาด้วย ติดธุระไปที่ไหนครับหนองบัวลำพู แต่มีทนาย YouTube นะเข้ามาดูช่วยบัดนี้เออมาดูช่วยเออนะบางคนก็โอ้อยู่ในรถอยู่ในนั่นอยู่ในนี่นะครับ <laughs> อ่านะให้ค่าน้ำมันเขาขับมานะครับมาดูให้ อ่าแต่มีการไปถามได้ทีนี้แต่มีการไปถามว่าคสชคืออะไรครับท่านครับ <laughs> คสชหมายถึงอะไรครับโอ้ยตายแล้วครับบันเทิงแล้วครับงานนี้ <laughs> นี่แหละครับสิ่งที่ทำอะไรมันไม่ได้นะวันนั้นถ้าทนายนะครับเขารับงานมาจริงโอ้บันเทิงกว่านี้แน่นอนครับมีการซักการถามกันแน่นอน <laughs> ผมบอกไว้เลยครับผมบอกไว้เลยนี่นะครับต้นเรื่องต้นราวนะครับต้นสายไปเหตุที่มันเกิดเรื่องเกิดราวทั้งหมดทั้งมวล อ่า ตอนนั้นยังถูกกันดีนะตอนนั้นยังถูกกันอยู่นะช่วยเหลือกันนะอืมนะ ไม่ว่าจะเป็นอีสองสาวนะครับไม่ว่าจะโอ้หลายคนนะผู้นงผู้นำคนนั้นคนนี้อีบุญบ่มีนะเสี่ยวเพิ่นก็ไปได้ไปให้กำลังใจ สู้สู้เพื่อนสู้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 ตายสู้ตายสู้สู้นะเสี่ยวเพิ่นนะอีบุญบ่มีสู้สู้นอนแต่กันยังบ่อยากปีนไปหากัน <laughs> โอ้ยตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออเป็นตาสั้นไหนเออสู้สู้สู้ตายสู้สู้นะเออทีนี้นะครับหลังจากการไปดูแล้วอ่ะมันได้แค่นี้เองอ่ะผมว่ามันต้องเป็นขึ้นนี่ที มันคือขายได้ดีตายแม่มันจะว่าซ้ำนี่ขายได้สี่แสนห้าแสนแล้วก็ชาวบ้านก็รู้นะครับจะพูดว่าไม่รู้นะครับนะ อ่า อันนี้แหละครับนะช่วงนั้น ยังถูกกันไง อ่ามีการปิดบังข้อมูลข้อมูลให้กันไง แล้วก็มีหน่วยที่สองที่สามที่สี่เข้ามาเรื่อยๆเห็นไหมครับ แต่มึงไม่ยอมรับสารภาพนี่เหรอสิ่งที่ว่ามึงแมน มันไม่ได้แมนเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ ต่างคนก็อะไรครับต่างคนก็ต่างดิ้นอะไรครับดิ้นรนเพื่อจะให้หลุดพ้นจากข้อกล่าวหาจากความผิด โอ้นี่แหละครับแมนโอทุตีน <laughs> จนอะไรครับจนศาลตัดสินยังออกมาบอกว่าแมน <laughs> โอ้ยตอนนั้นระยะเวลานั้นก็โอ้ยทุกคนก็ให้กำลังใจได้บัดนี้ เพิ่นพาเดี๋ยวไปเซ็นแล้วครับไปเซ็นรับรองให้แล้วบัดนี้เออรับรองก็ก็ยังช่วยมาได้น่ะนะเออนะไปเซ็นทั่วที่ทั่วแดนได้ นะครับพยานเท็จได้น่ะ นะครับ เออพยานเท็จเนี่ยเป็นตาที่แต่งให้เส้นเป็นโบเส้น เออนั่นเนี่ยมันเข้าคุกก็ไปเส้นอย่าง <laughs> โอ้ยตายแล้วครับเออมันเป็นตาสั้นแน่มันจะเข้าคุกประคันลาดไปเส้นมึงหลายอีบุญบ่มี นะพากันเซ็นยึกยึกยักงักแหละบัดนี้เป็นประยงพยานแล้ว <laughs> เอาจากว่าจะก่อที่เขาคุกโอ้แต่มาปึกปัญหานะครับ <laughs> มันหนาอะไรไปดิทักตั้ง <laughs> โอ้ยตาตายนะครับนะฮะรอผ่านด่านดูจ้าอากดไลค์ก็มาดันดันห้าร้อยไลค์นะ อืมนะ อ่านะโอ้ยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับโอ้ยายปู้เดือดอีกแล้วนะครับนะ อ่านะครับนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเศษฝรั่งอย่างนั้นอย่างนี้ฮะ อ่าช่วงนั้นกำลังหลงมนของดำ <laughs> กำลังหลงมนของดำดิอ่าช่วงนั้นนะอ๋อยายปู้ก็สุดจะเดือดแล้วครับเมื่อคืนนี้นะ
นี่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  เวลาลูกกูโดนอ่ะพวกทำไมมึงพวกมึงเงียบกริบล่ะ ทำไมพวกมึงเงียบกริบล่ะไม่สนใจล่ะ ไม่เห็นมาออกมาช่วยลูกลูกสาวกูเลยฮะพวกมึงทำอะไรหืม เวลาชาวบงชาวบ้านโดนอ่ะพวกมึงดิ้นจนหน่อสั่นจนหน่อแตกพวกมึงสั่นเลยนะ <laughs> เออจนพวกหน่อแตกพวกมึงสั่นเลยนะ
ได้ปู้ก็ที่นี่
อ้าวแปลงหนึ่งน่ะ ไม่ใช่ชาวบ้านเหรอที่เข้าไปช่วยน่ะ ถึงได้มีหนึ่งหนึ่งไร่น่ะ
นานไงความจริงเปิดเผยแล้วทีนี้ความจริงปรากฏแล้วทีนี้เออ
ไม่ใช่ชาวบ้านช่วยช่วยลูกมึงเหรอถึงได้มีหนึ่งไร่ไง อืมเออไม่ใช่ชาวบ้านช่วยเหรอ ไม่ใช่ชาวบ้านเป็นปากเป็นเสียงให้เหรอไม่ใช่ชาวบ้านเซ็นให้เหรอ นะ มึงมึงมึงคิดดีๆมึงคิดดีๆอีควายอีส้นตีน อีหนังหน้าหนอแตก
โอ้ยตายแล้วนี่นะครับนะเปิดปากแล้วนี่เอาก็ช่วยเอง สิลูกมึงอีปอบเออเอาก็มาซอยได้แม่ใช่ไหมล่ะ